คิดว่าขยับลงไปได้อีก อุ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยได้ฝูงนี้ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาลงบัตรพี่น้องช่วงนี้ไว้ลงคลิปด้วยพี่น้องเนี่ยปลาบ่ค่อยติดครับวันนี้มาลงบัตรอยู่หนองครกอยู่ บ้านกลางพิษณุโลกครับพี่น้องบัตร200 บาทครับ ปลาธรรมชาติพี่น้อง ตอนนี้กำลัง เตรียมกันนะครับเนี่ย เซียนแหเซียนย่อครับผม
เตรียมตัว
เอาเกาศอก4เส้นเอ็น30ลงพี่น้องปลาธรรมชาตินะครับ ครับก็จะเป็น ยอดำมืดนะครับตอนนี้มีผมใส่ย่อขาวไว้พี่น้องกลับมาใส่ย่อขาวกับบอลเนี่ย ครับเดี๋ยวรุ่นกันพี่น้องเป็นยังไงครับวันนี้
มาแล้ว
เอาเร็วพี่น้องอ่ะ
เริ่มแล้ว
บาทแรกแล้วพี่น้อง
นะเอา
โอ้ยน้ำเลยขนาดพี่น้องเอ้ย
มึงแล้ว อุ้ย ปลาตะเพียนมาแล้ว โอ้โหปลานิล เราได้ปลานิลเปิดหัวปลานิลจ้า มามัน โอ้ปลาอะไรโดดเลยปลาตะเพียนเหรอ3 เซนงั้น <laughs> เคยยกจะ5 เซนเลยเนี่ยแหละ คือวางยังไงนะ หมุนใหม่เดี๋ยวถ้าวางไม่ดี หมุนขาใหม่
อ๋อไปเทิร์นกัน
เออไป turn ค่ะไม่ turn หรอก
ไม่อย่าง
อุ้ยโอ้ ตะเพียนนะตัวเบ้อเร่อเลย เออ น่าจะโดดขึ้นแห้งเลยมั้ง
ตัวเป็นไงเด้อ
ตัวใหญ่
ไม่โดดไปนู้นเลยพี่ เอาพี่น้องเอาเก็บปลาหน่อยเอา
เอา เก็บไป ลวง <laughs> คิดว่าขยับลงไปได้อีก
ตึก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 
อุ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยได้ฝูงนี้ โอ้ยปลาโด นั่นเราได้ปลาโด
เอาพี่น้อง
เอา ปลาโดน้อยมาแล้ว
เดี๋ยวปลาตัวใหญ่มา
เดี๋ยวปลาโดใหญ่จะมา
ลูกมาเราจะแม่ตาม
เดี๋ยวแม่จะตามมา ฮะ มันกินอิ่มเกิน เอาโอ้โหเบลอเลยรถไม้ เขายืนไปข้างหน้ามันก็ติดเดียงนั่นนะ
ตึกแล้ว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 ตึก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 มาอย่างเงี้ย
นั่นมาแล้วหนึ่ง
นี่วะ
ไปสกน้อย โอ้โหปลาตะเพียน ตะเพียนตัวใหญ่เล็กไว้ตัวที่โดดไปเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ยปลาข้าวไอปลาโด
ไหนนะ
นั่นน่ะ
แหบ่
บอยอ
ฮะ
ยอ นั่นนะ ปลาโด เอาวางเลยไม่ต้องเขย่ามันแล้ว
เพี้ยนเนี่ยพี่น้องเนาะ งาม
เดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมาปลาเข้าปลาเข้าอ่ะ
ตัวเป็นโรยบ่
ไม่เป็นหรอก
ตัวที่พุทธอยู่เนี่ย ต้องเก็บไว้ก่อนที่
อุ้ยมาแล้ว โอ้ย ไปเลยโด
เก็บใส่ไว้ก่อน
เรียบร้อยพี่น้องปลาดู
โอ้ยนู่นของนาทิพย์มาแล้วโดคู่
ไม่ต้องพกมาหรอก เดี๋ยวเป็นย้อย
สองตัวเลยอะ ตัวใหญ่ไหมเท่าขาเลยอะ
เนี่ย
แล้วเปลี่ยนหยอก็หลังนักที่ผาย
เปลี่ยนเอาหยอทางหางเฮิร์ต
ปลาสร้อยก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ลายบานตายเลยงั้น
เพี้ยนดีกว่า
เอาอุ้นปลาอะไรบ้วนนู่น
หัวขันหักด้วยมันหนักอะ
โอ
โอ้ย้ไปแล้วดู
ไปสุก ไปสุกไปสุก
โดเริ่มแล้ว
เอาอุ้ยปลาตะเพียน อุ้ยโอ้ยทั้งไอโดทั้งตะเพียน โอ้ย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 มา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 
ปลาโดเริ่มมากพี่น้อง
ปลาโดเริ่มมาแล้ว เอาขี่กันเลยนี่นั่นน่ะค่ะก็กันไปแล้ว
ยกพร้อมกันเนาะ
มันน่าล้มต้องเบนมาทางนี้ไหมไง
มันมีตรงตัวตะเกียถึง
ต้องดันทางนี้มา
ทำไมอ่ะ
กาวยกพร้อมกันเอางั้นน่ะหมาจะขนาดนี้เลย
ถึงแล้วป่าอย่างน้อยมันถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
เอาแล้วลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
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 เอา โอ้ยฝูงปลาตะเพียน ไอโดมาอีกไหมไอโดใหญ่ไหมเปล่า
ตูม อยู่ในปลาตะเพียนพี่น้องตอนนี้
เออ ลูดปากเด้อ ลูดปากแล้วโดดสูงแล้วน่ะ เอาตะเพียนโดดเลยกะตะทีละ เปลี่ยนเอาสีเส้นลงก็ได้นะอาทิตย์
ให้มันติดตรงนี้
ปล่อยมันงั้นแหละ อยากไม่ออกอะ วาย
นี่ไง
เอาเดี๋ยวติดค่ะติดค่ะติดค่ะเออ
ไว้ตรงนี้แล้วมั้ง
ฮะ
คนงมยอเขา
เนี่ย
ไม่ถึงครับ
แต่ค่อยมันแรง
ป่ายังครับ
โอ้โหปลาตะเพียน
เหมือนโดนไฟช็อตไปเลยนอนนิ่งเลยไม่ดิ้นไม่อะไรเลย
ไม่มีโดดเลย
มีไฟเปล่าวะ
ไอ้บอยดึงคืนนี้ก่อนคืนนี้ปล่อยก่อนเดี๋ยวเขาจะเอายอลง หมดเสร็จแล้วซาดไปทางนู้นเลย
โอ้ย
น้ำลึกอะ
หลัดลงก็ตกเลย
เม็ดปลาหรือเม็ดแห่
แหมั้ง
ไม่แห่
อัดไว้อยู่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยจับหน่อยจับหน่อย
ตายแล้วจับให้สักหน่อยอะ
หัวดีนะมัน น่าจะทิ่มอยู่นานๆนั่นน่ะ
ตากล้องดูดีนะ นี่ตะเพียนนะได้ยินส่งกันเลยถึงหน้าเลยนะ
ติดแดงๆน่าจะติดอยู่ตั้งนานแล้วนะ โอ้ยตาโดดมาแรง
ดึงไปหักดิ
เกี่ยวอยู่ ปัดกัน
เอามันบานแรงๆนะ
เออโอ้ยมันติดไอ้ที่มันติดขี้ดินแล้วมันเอาไม่ทัน
ใส่เถอะมันมีหน้าเราเดียวเราทอดไปหน้าเดียวอะ
โดดลงไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไอ้ทอดมาซ้ำแล้วซ้ำแม่งเลย
โอ้ ตกใจหมด ตัวนั้นไม่ยอมหลุดเนี่ย เขย่าเว้ย เออแล้ว เขย่าอีก ไม่ยอมหลุด ติดเหงือกอะ ฉีกเหงือกเลย
เออมันบาน
สายยังโดดเก่งจริงวะ
ดูคนหน้าไดสอน ซ่อนใหญ่ตัวเบลอเลยดุน <laughs> ถ้าไม่เห็นตัวปลาเลย มาซ่อนใหญ่ คือเงียบแท้ล่ะ
เขาสักตัวแล้วมั้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
นี่ตะเพียน แต่ตะเพียนรุ่นนี้
ตอนซ่อนจะปลาตะเพียนเนี่ยนะพี่น้องตัวมันง่ามฮะ
<laughs> ดูถุงเจ้าของได้เด้อแน่นหนาดีบ่ นอนว่านาตะเพียนโดดละ
ตูม ไม่กลับมาแล้วตัวนั้นนะ
ไปเงียบกิ๊บเลยตอนนั้น
ไปได้ทีละไม้
เออปลาไอ้เนี่ยหมอกลับเนี่ย
ฮะ
ตัวง่ายเลยปลาหมอกลับ
ปลาหมอกลับ
นี่ผมมีแหใส่บองหัน อ๋อแต่ว่าไอ้วิ่งอยู่มาเก็บ ถึงแล้วถึงแล้วป่าอย่างนั้นเนี่ย ดูตา
รู้ตายอ
ความหวังหมู่บ้านพี่น้องไหมนี่
ทั้งเล็กทั้งใหญ่เอา ยกดูมั่งเด้อตูดถุงอยู่คอ เชือกไม่ได้เก็บไม่ได้มัดดีนะ
เพราะไม่เคยแก้ตัวสักเทียน
อุ้ยโอ้ย เหลือตัวเดียวมาสองตัว ไอ้สาจะพ้นแล้วนะ
เดี๋ยววัด
เออ
โดดเจ๋งจังวะ
ตึกกันพี่น้องแต่ว่า กระตุกกันนะ
อยากไม่กระตุกอ่ะ ถ้ากระตุกก็ได้เลยนะเมื่อกี้
โอ้ไปเข้านู่นแล้วมั้งเนี่ย
ตัวเล็กกว่านะตัวโตกว่านั้น
มันไม่ยังโดดเก่งจริง
เออตะเพียนโดดตูมตูมเลยอะ
เดี๋ยวมันยังไม่
ขนาดมันวิ่งหนีเขาจน
เดียวดีเลย ปลาเขาพี่น้อง บ่ได้ปลาเขาแอลยักตัวได้บ่ไปแกงเนี่ย เอามาตัวนึงเนาะ
ลูกมานะนี่ <laughs> แม่มันไปแล้วลูกมันมา
มันกับว่านี่เง่าครับ
แม่มันไปตัวเบลอเลยเมื่อกี้ ลูกมันมาแทน เออ
ปลานิน
กัดไทยสองตัวที่สองแล้วจ้า
โอ้นู่น เกอ
โอ้โหดูไม้นุ่น
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงใจมองโดดมันทั้งตาม
โอ้มาแล้ว
โย
มาดูมาดู
เดี๋ยววันนี้กลับมาน้องให้ลูกเขามาก่อน
แม่มันยังไม่มา เนี่ย ไหลปลาไง เงียบแล้วปลา
หอดบ้านแล้วพี่น้องมาเลย ผลงานหนองคกครับ ปลากับตัวงามอยู่พี่น้องปลาตะเพียนครับ พุ่นละ ซ้ำฟ้ามือพี่น้อง โดดมันเอาบางเทีมันก็
อืมเอาประทัน
ยกมันโดดเอาบ่ทันครับ ลงมาจังได๋บ่นี่ปลาโด
บวนบุ๊บ
ยังเกเรเลยพี่น้อง นี่ครับเก็บปลาเค็มไปยังพี่น้องปลาตะเพียน ครับบัตร200 บาทครับผมครับพอได้พี่น้องพอได้ม่วนครับมันก็ บ่ไกลบ้านปานใดครับไกลบ้าน ก็ถือว่าพอได้รุ่นได้หยังครับช่วงนี้เพราะว่าแถวบ้านมันหายกบ่ได้พี่น้อง มันยกได้อยู่ดอกซ้ำกินน่ะโล2โล พอยกได้อยู่ดอก แต่มันโดนๆมาเตะโต2ตัวพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้อาจจะบ่ได้ลงคลิปพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แรงใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม